เอาเอาอีกอีกนะใส่ประตูพอดี จ้าสวัสดีจ้าเอาตามสบาย
พี่น้อยโทรมาวันนี้เรื่องฟัง เรารักเราทุกคนนะ โทร ไปเลยเลย
น้องๆไปหยิบหน่อย หยิบหน่อยลูกหยิบขึ้นมาลูก ถือไว้ไม่ต้องรวมนะถือไว้ตกแล้ว
ภิกษุสีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ จาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จับลูก
แด่ท่านผู้ทรงศีล ขอภิกษุผู้ทรงศีลโปรดจงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันได้แก่ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดย่าทวด ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ และพระภูมิเจ้าที่ ที่ปกปักรักษา หมู่บ้านแห่งนี้ ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วงเกินไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลาย จงได้รับอานิสงส์ผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศไปในครั้งนี้ หากแม้ท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ได้โปรดอนุโมทนาบุญ หากแม้ท่านทั้งหลายต้องทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้ได้สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ประเคนครับ
ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคิดดีทำดีความน่าบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่าน ไปสู่ความเจริญงอกงามคือความสุขทางกายสุขทางใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่การงานให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหลือกินเหลือใช้แล้วเสสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด กระทำที่ส่วนกุศลเด้อ ยะตาวริวาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมดังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ยังสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุมังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวัสมิสัตตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนลโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสววันยินดี สัพพีติโยวัชชันโต วันจะไหลทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตววัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจาพุทธปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคาตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ในอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ในอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะในอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบเอาน้ำโภชนาอาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเพียงคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานได้บริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุเอากันพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนเล็กๆน้อยๆให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินกินแล้วนึกถึงคนที่อยู่บ้างอย่ากินเพื่อความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ
พี่ชี้ทุกทุกครับขึ้นลูก ไปไปนั่งกับพี่ชี้
อ่าหนุ่มน้อยหนุ่ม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  อ่าครับผมโอ้ย อนุโมทนาครับหลวงตาครับผม ไปตายอีกรอบเลยนะ ไอเดี๋ยวเราไฟเลย